อาตมาว่าชอบบรรยากาศแบบนี้นะเพราะว่าปกติ เวลาไปที่ไหนเขาก็ชอบให้อาตมาเทศ นะ ซึ่งอาตมาก็พบว่าการเทศเนี่ยมัน มันได้ผลน้อยเพราะว่า มันเป็นการสื่อสารทางเดียว บางทีการ การที่จะนำเอาธรรมะเข้าไปสู่ใจของผู้คนมันต้องอาศัยการปฏิสัมพันธ์ two way ซึ่งก็คือการพูดคุยสื่อสาร แล้วก็ยิ่งถ้ามาจัดกิจกรรมแบบนี้นะก็ยิ่งดีเพราะว่ามันได้มีโอกาส ได้แบ่งปันอาตมาก็ได้ฟัง ความเห็นความรู้สึกของทุกคนด้วย นะอันนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับอาตมาแล้วก็ รู้สึกว่าได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับพวกเรา ใช่ไหม เพราะว่าอาตมาก็ยังก็ยังต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆโดยเฉพาะ เรียนรู้จากคนรุ่นใหม่นะอันนี้ยังต้อง ต้องเพราะรู้ตัวดีว่าเนี่ย ตัวเองก็มีข้อจำกัดด้วยด้วยเพศคือพระด้วยวัยก็คือคนแก่เงี้ยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องก็ต้องเปิดหูฟังเปิดใจฟังให้มากขึ้น แล้วก็ก็ แล้วก็ ก็ชอบนะที่ได้มาร่วมกิจกรรมด้วย ไม่ใช่ว่าเราไปนำกิจกรรมเขาคนเดียวหรือว่าไปสั่งเขาแต่ว่าเราก็ร่วมทำ นะ กระบวนการสั่งให้ทำอะไรก็ทำนะ นะเพราะว่าว่าเชื่อว่าเราได้เรียนรู้เนี่ยอาตมาก็ไม่ได้คิดว่าจะว่ามาอะไรออกมาแบบนี้นะ เออก็รู้สึกว่า ถ้าไม่ได้มี กระบวนการแบบนี้มันก็คงจะไม่ได้ ไม่ได้ทบทวนตัวเอง นะ นอกจากการได้เรียนรู้จากผู้คน
แปลว่าเราเห็นตรงกันว่า กิจกรรมนี้ดี
อืม
ขอบคุณค่ะ ได้ขอบคุณมากค่ะ
เราต้องมีพิธีปิดอะไรหน่อย
วิธี
ใจเย็น
อ๋อไม่ไม่หมายถึงว่าไหว้พระหรือพระอาจารย์นำสวด
ใจเย็น อ่า แล้ว
อะไรพระรัตนตรัย
ไม่ได้มาเอางี้ดีกว่าไม่ต้องกล่าวสวดอะไรหรอกเอาพูดสั้นๆคือ หัวข้อเนี่ยทำให้มีชีวิต ชีวิตเนี่ยนะมันต้องคู่กับชีวานะ ชีวิตที่ไม่มีชีวานี่มัน มันน่าเบื่อมากแล้วก็หลายคน จบชีวิตเพราะว่ามันไม่มีชีวา คนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยเพราะเขาไม่ไม่พบชีวิตชีวาในการดำเนินชีวิต ทั้งที่มีอะไรมากมายเพราะฉะนั้นอาตมาคิดว่า ชีวิตกับชีวามันคู่กันนะแล้วก็ธรรมะนี่ทำให้ เกิดชีวิต ที่มีชีวา ไม่ใช่ซอมบี้นะ อย่างที่เราจะเห็นภาพนักปฏิบัติธรรมบางคนก็เหมือนซอมบี้เลย ชีวิตเขาแห้งแล้งนะ คราวนี้ ชีวิตชีวามันเกิดขึ้นได้นะแต่มาคิดว่าอย่างหนึ่งที่ต้องมีนะคือการรักตัวเองนะ เวลามีความรักนี่นะมันจะมีชีวิตชีวาขึ้นมา แต่คุณไม่ได้ชีวิตชีวาไม่ได้หมายถึงรักคนอื่นอย่างเดียวรักเพศตรงข้ามอย่างเดียว หรือรักเพศเดียวกันอย่างเดียวนะบางทีที่สำคัญคือรักตัวเอง ถ้าคุณรักตัวเองได้เนี่ยชีวิตมันจะมีชีวามากเลย และอาตมาคิดว่าสิ่งสำคัญของการรักตัวเองนะคือการที่รู้จักตัวเอง และการรู้จักตัวเองที่สำคัญคือการ เฝ้าดูเห็นอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้น อันนี้เป็นกุญแจเป็นเป็นขั้นตอนสำคัญเลย คือการได้เห็นได้รู้ว่าตัวเองตอนนี้รู้สึกอย่างไรคิดอะไรอยู่ ตรงนี้สำคัญมากเลย ไม่มีเวลาอธิบายแต่ว่ามันจะนำไปสู่การรักตัวเอง เพราะว่าถ้าเราเห็นตัวเองเห็นความคิดตัวเองเห็นอารมณ์ตัวเองเนี่ยการเป็นมิตรกับตัวเองก็จะเกิดขึ้นได้ง่าย นะเราจะไม่โบยตีตัวเองเราจะไม่ เราจะไม่ ไม่ ไม่ปล่อยให้อารมณ์เนี่ยมันหรือความคิดมันพา เราเข้ารกเข้าพงหรือเกิดความทุกข์เกิดความเครียด นะ ผู้งานมันจะช่วยให้เราเติมสุขในใจมากกว่าเติมทุกข์ให้ใจ นะพอเราเป็นมิตรกับตัวเองนะการรักตัวเองก็จะเกิดขึ้นได้แล้วพอรักตัวเองได้ก็จะเกิด มันจะเกิดชีวิตชีวาขึ้นมา ไม่ว่า จะอายุปานใดนะ มันก็มีชีวิตชีวาได้ถ้ารักตัวเอง เป็น นะ คนรักตัวเองแต่รักตัวเองไม่เป็นก็เลยเกิดความทุกข์สุดท้ายก็จบชีวิตตัวเอง อย่างน่าเศร้าหรือไม่ก็ไปเบียดเบียนคนอื่น นะเพราะเนี่ยกิจกรรมเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราเห็นตัวเอง ได้มากขึ้นจากการที่เราถ่ายทอดออกมาเป็นเป็นภาพ นะ ซึ่งมันมีกระบวนการคิดมีการไต่ตรองและถ่ายทอดมา ช่วยเป็นตัวช่วยทำให้เกิดการเห็นตัวเองมากขึ้น และมันก็จะนำไปสู่การเป็น เป็นมิตรกับตัวเองแล้วก็รักตัวเองในที่สุดแล้วพอรักตัวเองได้ ชีวิตมันก็มีชีวา อ่ะ นี่กล่าวปิด สรุปโซดา